ได้เหรอ
เข้าไปเลยรถผมเตี้ยเข้าไม่ได้
ไปเจอหน้าอำเภอนะ
อ๋อ
เข้าได้
ตรงตรงไปทางนู้นได้ใช่ป่ะหน้าอำเภออะ
ได้นิดเดียวมันน้ำมันนิดเดียว
นิดเดียวเองนิดเดียวเองตรงนี้นะ
น้ำมันนิดเดียว
ตรงไหน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยไม่ไม่ไม่ได้ลึกนะ
ไม่ลึกนะ
อ่าอ่าจะจะลองไป
อ่าโอเคโอเค
ไปเลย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 ครับไปเลย
ดับแอร์ปิดแอร์ ปิดแอร์
ปิดแอร์ก่อนนะครับ
ปิดแอร์แล้ววิ่งไปมาตามวิ่งตามผมมา
เขาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาตามเราไป
รอด้วยรอด้วย
เปิดเปิดไฟสูงเลยติ๊กเฮ้ยรถรถเก๋งเขาไม่รอดละมั้ง น้ำเข้าแล้วติ๊ก น้ำเข้ามาแล้วติ๊ก รถเก๋งถอยออกเลย ไปนู่นเลยติ๊กไปนู่นเลย ไปนู่นเลยนู่นเลยนู่นเลย ซ้ายนี่ซ้ายนี่ติ๊กซ้ายนี่ เรียบร้อย
เรียบร้อยรถดับแล้ว
โอ้โหแล้วใครบอกให้มาได้
รถผมดับแล้ว
ตอนนี้น้ำเข้าแล้วเนี่ยเต็มแล้ว ไอ้แซฟ อืม
ผมลืมไปว่ากองรุ่นนี้มันอยู่ต่ำ น้ำน่าจะเข้าเครื่องแล้ว
ติ๊กติ๊กต้องต้องเปิดกระจกไว้อะ
ลงไปเข็นพี่
อืม
ไอ้ตรงที่น้ำท่วมเนี่ย มันผ่าไปอีกไกลไหม
แต่ตอนนี้รถเข้าน้ำเยอะแล้ว อืม
เอฟ ซี อย่าโทรมา
เขาออกมายังอ่ะ จะต้องออกมาดู ได้อย่างเดียว อันนั้นมันไม่น้ำบอกว่าวะน่ะ
ตามมาตามมาข้างหลัง กำลังคุยเส้นทางกันอยู่ไอ้คนกลัวก็กลัว
แป๊บนึง
ตามมาเดี๋ยว
จะใส่แบบ
เข้าในแม่น้ำอ่ะ
เหลือนี่เต็มเลยแต่พื้นเนี่ย เราจะต้องไปรีบเอาออก รถเก๋งมันออกไปแล้วใช่ไหม ฝนเริ่มมาแล้ว อุ้ยแล้วเขาเขาไม่ย้อนกลับมาเลยเหรอ
เขาย้อนไม่ได้พี่
เหรอ
เลี้ยวซ้ายใช่ไหมครับกำแพงมันจะมีไฟลูกกลมๆครับ
น้ำเข้าเยอะป่ะแสบ
พี่แสบลงมา ลงมาเข็นให้รถไปด้านด้านขวาก่อนเดี๋ยวผมหาพวงมาลัยก่อน
เปิดประตูไม่ได้แล้วล็อกล็อกตายไปแล้ว
เดี๋ยว
งั้นถอยหลังพี่
คนเราคนเรา
ฮะ
แล้วมึงออกไงอ่ะ แล้วมึงออกทางไหนเมื่อกี้เนี่ย
มันจะไม่เจอน้ำเลย ให้มันได้อรรถรสหน่อยก็ดี
เออได้รถผมรถผมพังแล้วพี่
มีใครอยู่ไหมที่อำเภอ
ไปหักพวงมาลัยไป
โอ้ย
ยังไม่ได้เข้าไปครับ ผมจอดรออยู่หน้าอำเภอครับเดี๋ยวเข้าไป survey ให้ครับ ต้องเข้าพร้อมกันเลยเนี่ยมาแล้ว
ปิดไฟหมดก่อนปิดไฟหมด
โค้งซ้ายมาครับอาจารย์
อีกนิดนึง
มีรถมีรถ
ใช่ครับ
มีรถเข้า เข้ามาเหรอ
โค้งซ้ายนะครับโค้งซ้าย
ไม่มีไม่มีเข็นเลย
เบเบ
ยาวไปยาวไป
เบ
โอ้ยไฟมันเนี่ย
ไอ้อ้วนอยู่ดีเปล่าอยู่อยู่เกาะอยู่ โค้งซ้ายห้าสิบเมตรเลี้ยวขวาเข้าอำเภอ
โอ้โหเชี่ย
กล้องพังไหม
กล้องอยู่ข้างบนใช่ไหมแสบ ไอ้แสบ แสบ แสบ
ไหนไฟต่ำป่ะคุณ
กล้องแหวงบนใช่ไหม
ต่ำนี่ไม่ต่ำมาได้ มุดเข้าไปเลย
ตอนนี้น้ำเข้าไปหมดแล้วครับ
ฮะ
เดี๋ยวพี่ขยับให้เด็ก
อ่ะ พี่หมุนนะ
ไปทางซ้ายทางทางขวา บอกนะ
ตรงไปก่อน
อ่าตรงไป
ตรงไปก่อน
อืม
มีโอชิที่ไหนจอดไม่รู้ ที่หอประชุมข้างในเลย นี่นะครับซ้ายมือนะครับ
หักซ้าย ไม่หักขวาขวาขวา ขึ้นขวาเยอะขอขึ้นขวาขึ้นขวา
ดูดิตั้งตรงไหน
น้ำลงไปแล้ว
ดูจุดที่มีน้ำที่เราสามารถตั้งได้เกียร์เตอร์อยู่นี่ครับเมทีอยู่นี่ครับ เห็นแล้ว ดูที่ที่เราจะตั้ง เดี๋ยวผมไป survey ทางนู้นให้ครับ ไปทางโน้นด้วยริมโน้นคืออะไร มีห้องนอนไหม เลี้ยวซ้ายไป
เมื่อกี้มันมองไม่เห็นลายเขาไงผมไม่รู้ว่าซ้ายน้ำมันลึกไง
ใช่
ถ้าเราวิ่งเราเราล้อขวา
ฝั่งนี้มี
เราไปได้แต่
มีคนอยู่ครับฝั่งนี้มีคนอยู่
เพราะว่าไอ้รถเก๋งมันไม่ยอมตามลายเขาไง
อืม
ตามอีกพี่
ออกมาคุดออกมา
สุดสุด สุดไหม
พี่ใหม่
ฮะ
พี่ใหม่มาจอดข้างนี้ไหม
สุดไหม
มาช่วยผมด้วยครับ
เดี๋ยวไปพาลงไปคุยแป๊บนึง
มาช่วยผมด้วย ผมเรียบร้อยแล้ว มาช่วยผมด้วย มาช่วยผมด้วยครับ
เออ ลูกติ๊ก เรือจะลอยไปแล้ว
อะไรนะ
มันจะลอยไปแล้วเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อ
เมื่อกี้พอมันได้แบบขึ้นไปปุ๊บใช่ป่ะมันเริ่มกระเพื่อมนิดนึงอะ
กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอสาธุนะครับ ถ้าพูดแบบนี้สาธุเลย
โอ้แต่หมดเลยเนี่ยข้างในเนี่ย โอ้โห กู
เคลียร์ของบนก่อน มีเช็คอุปกรณ์กล้องหน่อยว่ากล้องเสียหายป่ะพี่
เออ
ลงไปเลยพี่ เรา
มันเปิดไม่ได้
ฮะ
มันเปิดไม่ได้
อันนี้เปิดไม่ได้
ประตูเนี่ย
เปิดได้ดิ
อ่ะได้แล้ว
ไม่จะเปิดไม่ได้
เมื่อกี้เปิดไม่ได้
สาธุสาธุเขาบอกกฎแห่งกรรมเสมอ กฎแห่งกรรมที่ทำเสมอสาธุเลยนะครับพี่
แซฟ ทีมงานครับ ตุกติ๊กดูเลอะเทอะหมดเลย หมดนี่แล้วอุปกรณ์ครับ หมดครับ อันนี้เลนส์ มีตัวกล้อง พอเมื่อกี้น้ำมันเข้ามา ดันนี่เลยท่วมขึ้นมาข้างบนเลย เราพอดีเราเอากล้องวางไว้ข้างล่างครับ มันก็เลยทำให้กล้องเปียก อันนี้เลนส์ตัวใหญ่ อันนี้แพงสุดตัวนี้หกหมื่น ตัวนี้สามหมื่นกว่า นี่ก็สามหมื่นกว่านี่อีก สามหมื่นกว่า ตอนนี้ เปียกหมดเลย ตอนนี้ทีมงานเพชรเกษมมาช่วยเรานะครับหลังจากที่รถลงน้ำไปแล้ว กล้องพัง นี่ก็เลยจะเตรียมลากเราเข้าไปข้างใน อันนี้เราจะลากเข้าไปข้างในใช่ไหมพี่
ใช่ แล้วดูเส้นทางเอาพี่ว่าตรงไหนมันใกล้ว่าตรงนี้น้ำมันขึ้นแล้ว
เหรอ
เยอะกว่าเดิมที่เข้าท่อกันขึ้นมา
แล้วมันจะลากไปได้ไหมเนี่ย
ต้องหาทางพี่ต้องหาทางที่มันใกล้กว่าต้องหาทางที่มันใกล้กว่านี้เพราะทางนี้เอาไป
ก็คือถ้าไปทางนี้ไม่ไม่ไม่น่าจะรอด
ใช่พี่เพราะว่าคันนี้ก็เข้าท่อแล้วอะ
เออ แล้วไปทางไหนดีอะ
กำลังดูทางเลยพี่เขาเปิดแมปดูทาง
แต่ว่าไม่เปลี่ยนคันก่อน
เปลี่ยนคันเปลี่ยนคันมัน
อ๋อเปลี่ยนเป็นคัน
เอาโฟหกนิ้วมาหยอกมามาลาก
ใช่เอา นี่มาลากอ่ะ
อันนี้เมื่อกี้น้ำเข้าท่อพันท่วมเลย
อันนี้อันนี้จะย้อนกลับไปทางทางเดิมเหรอ
ไม่ครับเดี๋ยวรอเข้ามา
อ๋อ
ดีมาดีมา
อันนี้ตุ๊กติ๊กครับ
คือจะบอกว่านี่คือเทปแรกของรายการ The Hero ครับภารกิจวันเนี้ยจริงๆเราจะมาช่วยชาวบ้าน แต่ว่าตอนเนี้ยเราต้องช่วยเหลือตัวเองก่อน นี่คืออุปสรรคอย่างหนึ่งที่ ทีมกู้ภัยจะต้องเจออยู่แล้วนะครับ การทำงานเรื่องของกู้ภัยเนี่ย เราจะเจอปัญหาตลอดอยู่ที่ว่าเราจะเจอปัญหาอะไร และนี่ก็คือปัญหาของเรา ในเทปแรกของ The Hero มาที่อำเภอสวีจังหวัดชุมพรจะมาช่วยชาวบ้าน แต่ว่า พอดี เราตามลายเพื่อนๆไม่ทัน เราไปวิ่งเลนซ้าย ซึ่งเลนเลนซ้ายน้ำมันเยอะกว่า ถ้าเกิดเราเราวิ่งเลนขวาเนี่ยเราเราอาจจะรอดนะฮะแต่ว่าเราเราไม่รอดนะฮะนี่คือจุดเริ่มต้นของ The Hero
ทางเดิมนี่ก็ไม่น่าจะไปได้แล้วมั้งเพราะเมื่อกี้เขาบอกว่าน้ำน้ำมาเริ่มขึ้น
น้ำมันขึ้นมา น้ำมันเริ่มขึ้น แต่ทีนี้ ก็ไม่เป็นไรครับ วันนี้วันนี้ The Hero จะเจออุปสรรค ก็ตาม แต่ว่าก็ยังจะไม่ไม่ไม่หยุดที่จะเดินต่อ ขอกำลังใจให้พวกเราด้วย แล้วฮีโร่แล้วแล้ว The Hero จะ ไปช่วยพวกท่าน แต่วันนี้ The Hero ขอช่วยตัวเองก่อน วันนี้ถ้าเรารอด The Hero จะไปช่วยคนต่อๆไปครับ ผมสัญญาครับ คนเหล่านี้คือพี่น้องผม เราสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กัน
อันนี้มาเอาหม้อกรองอากาศออกนะครับ
แต่ทุกคนยังไม่รู้จักพวกเขานั่นเอง จะบอกว่ามีเพื่อนเป็นกู้ภัย
หลุดแล้วพ่อหลุดแล้ว
ไปไหนก็อุ่นใจครับ
ดูครับดู
น้ำไหม
ยังยังไม่ออกแต่ไล่อะมี มีเพื่อนเป็นกู้ภัยไปไหนก็อุ่นใจ เนาะ เดี๋ยว
ไอ้ติ๊กน็อกเลยใช่ป่ะ
พี่เต๊ก
ล็อกเลย
มันดับดับไปใช่ไหม
ดับในน้ำเลย
ดูแล้ว
ปล่อยปล่อยลงเลย โอ้โหน้ำเต็มกอง
น้ำเพียบเลย ดูดิ
มันดับแล้วแม่ตาร์ทใช่ไหมครับ
สตาร์ทดิ
สตาร์ทอีกเหรอ
เดี๋ยวก็สตาร์ทอีกอะ แต่มันไม่ติดดอกไดมันเสีย
กรองอากาศน้ำเข้า
เนี่ยกระน้ำยังค้างท่ออยู่เนี่ย เฮ้ยเบส ระวัง มันสตาร์ทหมดแล้ว
เฮ้ยรถมีรถนะ
เอาเบอร์อะไรเบอร์สิบเจ็ดไหม
ส่งของ ว่าเพื่อนไป น้ำเต็มคลองเลย
ไปดูมันเครื่องก่อน มันเครื่องหาก่อน
พี่มึกก้อยเมื่อวานเนี่ยเปียก เป็นไง
น้ำเขา
น้ำมันเครื่องกูข้าวไหม
ไม่เข้าไม่เข้า
น้ำมันเครื่องกูไม่ข้าวนะ
อืม
แต่ว่าเครื่องกูรอดไหมคิดว่าพุทธ
น้ำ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 จะร้อน
น่าจะรอดน่าจะรอดนะพุทธนะ รถกูน่าจะรอดนะพุทธพุทธบอกแล้วรถพุทธ
ไปไม่ไกลไปไม่ได้เลยครับ ดูไอ้กองโซล่า
เข้าได้อยู่
เรามาโดนเพราะว่ามันโดนกระชากมากแต่ว่ามันจะเข้าเครื่องไง
เฮ้ยถอยหลังถอยหลังรุ่นกลับมารุ่นกลับมาเฮ้ยรุ่นกลับมาเฮ้ย รุ่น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 กลับมาก่อน เอาเลย ถอยหลังถอยหลัง รุ่นถอยหลังเว้ยรุ่นถอยหลังเว้ย
เอาเอา
เดี๋ยว เฮ้ยเหมือนจะได้เว้ยเหมือนจะมาเลยเหมือนจะมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเข็นลงไว้ทีนึง
เดี๋ยวโดนหลังรถเด้อ
อัศวินฟื้นคืนชีพอัศวินฟื้นคืนชีพ โอ้เพียงอัศวินฟื้นคืนชีพ เรียบร้อยดังปึ๊กแล้ว ได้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 อีกนิดเดียว ดูหน้าขับก่อนครับขับบอกว่า รุ่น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 อัศวินฟื้นคืนชีพลูกพ่อฟื้นคืนชีพฟื้นคืนชีพ
เรียบร้อย
ฮะ สูบติดแล้วกูว่าแล้วติดไหม สูบติดเปล่า
กูรู้กูรู้ติดไหมกูรู้
ได้ได้พี่เจ๊กแป๊บนึง
ได้ใช่ไหม
ขอให้ได้ขอให้ได้ขอให้โดน
ไอความรู้สึกผมประมาณว่าสูบยังไม่ติดใช่ไหม
ครับ
คุณคุณบอกว่าสูบยังไม่ติดเอ้ยพี่บาย
เอาละเอาเลยเหรอ
มีสิทธิ์ว่าจะฟื้นคืนชีพ
ใช้ใช้ทุกทีป่ะ
มีสิทธิ์ว่าจะฟื้นคืนชีพเว้ย ต้องสู้
ไม่ได้ป่ะ
เอาไปเข็นไปตรงข้างหน้ารถกระบะแล้วลงมาใหม่
เหนื่อย
กูว่าได้กูว่าได้ อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งกูขออีกรอบหนึ่ง
ได้
ได้นะ
เฮ้ยเฮ้ยตรงข้างล่างมาก่อนแจมเดินหน้าเลย
นู่นเลยไปเข็นตรงลงมันต้องแยกเลยส่งส่งลงเนินมาเลย
เออเฮ้ย พี่ติ๊กขยับคนวีโว่หน่อยได้ไหม
เดี๋ยวนะผมไปเลื่อน
ขับวีโว่เดินหน้า
ไปเลื่อนพวกก่อน
ข้างล่าง
ไปเลื่อนรถวีโว่ พี่ป๊อกจับนี่หน่อยพี่
เดี๋ยวพี่ถือไปให้ก่อนเลย อ่ะถือให้ เอาเลย ตุ๊กติ๊กไปเลื่อนรถก่อนนะครับ เพราะเดี๋ยวต้องต้องเข็นรถตู้ต้องไปเลื่อนรถกระบะมามามาก่อนครับ หลบหลบถอยหลังเข้าไปเลยมา เดี๋ยวติดกล้อง ไปเลยเดินหน้าไป
ลุยต่อ เทียบมาเทียบเทียบลมมา
ไม่เป็นไรไอ้กล้องตัวนี้มันกันน้ำอยู่แล้ว
อ๋อ ป้องกันน้ำแต่ โทรศัพท์กันน้ำฟื้นคืนชีพลูกพ่อฟื้นคืนชีพ เอาเลยลูกพ่อ เอาเลยลูกพ่อ ลูกพ่อเฮ้ยเมื่อกี้มันเกือบมาแล้วว่ะ มัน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 ไอมันไอ
ไม่มาแล้ว
ฮะ มันเหมือนจะมาแล้วเมื่อกี้ ฮะ มันไม่มาหรอก
เนี่ยแล้วอะไรมันติดอยู่เนี่ย
ลูกพ่อ